สวัสดีครับ พบกับช่องมหัศจรรย์พันธุ์หมูดำนะครับผม วันนี้มาอัปเดตหมูขาวกันสักหน่อยนะครับผม วันนี้มาอัปเดตหมูขุน ขุนได้2 เดือนนะครับ น้ำหนักน่าจะอยู่ประมาณสัก 40-50 โลนะครับผม น่าจะประมาณนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่ โตนะครับ แต่โตไว โตเยอะกล้ามเนื้อเยอะมากเลยครับ แล้วก็ ทีแรกมี3ตัวนะครับผม ตอนนี้เหลือแค่2ครับ เพราะพี่ที่ทำงานเขาขอแบ่งเอาไป สังสรรค์กัน เขาเอาหมูเล็ก ก็ประมาณ30โล 20กว่าโล 30โลนะครับ ตอนที่เขาแบ่งไป ก็จะเหลือแค่2ตัวนะครับผม อันนี้ก็ ขุนไว้นะครับ ขุนไว้เพื่อรอในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ หรือถ้ามีใครแบบ อยากมาขอเอาไป สังสรรค์กัน หรือเอาไป ปันหุ้นกันก็ ถ้าราคาได้ตรงกันก็แบ่งครับ ก็แบ่งขาย เพราะเราเลี้ยงหมูขายอยู่แล้วครับ เราไม่หวง สำหรับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือแบบให้อาหาร ว่างนะครับ ให้อาหารว่าง อาหารว่างที่มีโปรตีนนะครับ เป็นหญ้าหวานอิสราเอล หญ้าหวานอิสราเอลก็โปรตีน10กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ แต่จำไม่ได้ว่า มันกว่าไปเท่าไหร่ แต่ เบื้องต้นก็ประมาณ 8-10 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับ ประมาณนี้ เป็นอาหารว่างที่มีโปรตีนนะครับผม แล้วก็ ช่วยลดต้นทุนนะครับผม ถ้ามีเวลาก็ หั่นนะครับ หั่นสับ แล้วก็ผสมกับอาหารก็ได้นะครับผม หรือถ้าไม่มีเวลาก็ตัด แล้วก็มาโยนให้เขาเลยครับ ถ้าเราหั่นให้เขากินตั้งแต่เล็กเขาเคยกินเขาก็จะกินตลอดนะครับผม เขาก็จะไม่ค่อยเลือก หมูขุนชุดนี้ก็เป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับผม อาหารสำเร็จรูป 100% นะครับผม ก็ให้กินทั้งวันแหละครับ ให้กินทั้งวันพอ หมูขุนต้องกินอาหารสำเร็จรูปนะครับ ไม่งั้น โตไม่ทันที่จะ ถึงเวลาจับขาย เดี๋ยวน้ำหนักไม่ได้หรือว่าอาจจะไม่โตครับ ถ้าไม่ให้กินอาหารสำเร็จรูป สำหรับอาหารลดต้นทุนหรืออาหารต้นทุนต่ำ เช่นพวกต้นกล้วยใบกล้วย หรือว่าหญ้าหวานอิสราเอลหญ้าเนเปียก็จะเป็นอาหารว่างนะครับผม ให้เป็นอาหารว่างไปจะไม่ให้เป็นอาหารหลักนะครับผมจะไม่เหมือนการเลี้ยงหมูป่าหรือหมูดำนะครับผม อันนั้นให้อาหารต้นทุนต่ำได้เลยไม่มีปัญหานะครับผม เศษข้าวเศษอาหารได้เลย อันนั้นก็กินง่ายครับ กินง่ายทนต่อโรคนะครับผม สำหรับหมูขุนนี่ กินง่ายนะครับ ให้กินอะไรก็กินครับ แต่ไม่ทนต่อโรคนะครับ อย่าหาเศษอาหารหรือว่า พวก ข้าวกับข้าวอะไรที่มาจากข้างนอกครับ อย่าให้ดีกว่านะครับผม ก็ อาจจะทำให้หมูเป็นโรคลำไส้อักเสบได้นะครับผม อาจจะเป็นโรคลำไส้อักเสบแล้วก็จะไม่โต บางทีก็อาจจะซึมแล้วก็ป่วยตายไปเลยก็ได้ ถ้าให้ได้ที่แบบต้นทุนลดต้นทุนจริงๆก็คือเป็นอาหารสำเร็จรูปผสมลำนะครับผม แล้วก็ให้เป็นพวก อาหาร ให้เป็นพวกใบกล้วยหยวกกล้วยอย่างเงี้ยครับ ก็พอผสมได้ แต่ถ้าไม่ได้ให้อาหารสำเร็จรูป พอที่ เขาเรียกว่าอะไร เพียงพอ ถ้าไม่ให้อาหารสำเร็จรูปเพียงพอ หมูมันก็จะโตช้านะครับผม ถามว่ามันโตไหม มันก็โตนะครับ แต่มันอาจจะโตช้านะครับผม เราอาจจะกำหนดไว้ในการเลี้ยงหมูขุนประมาณสัก4เดือน 5เดือน 3เดือน 4เดือนอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราให้เป็นอาหารต้นทุนต่ำ ผสมกับ อาหารสำเร็จรูป ก็จะช่วยเราลดค่าใช้จ่ายครับ แต่หมูเราก็อาจจะโตไม่ทันในการที่เราวางแผนเอาไว้ว่าจะจับ3เดือนครึ่งหรือ4เดือนนะครับ แต่ส่วนตัวผมก็ จะให้อาหารสำเร็จรูปนะครับ อาหารสำเร็จรูปไว้แล้วก็ ให้ ใบกล้วยบ้าง ให้ต้นกล้วยสับบ้าง หรือว่าบางทีก็ไปตัด หญ้าหวานอิสราเอลหรือหญ้าเนเปียบ้างนะ เอามาโยนไว้ให้เขาเป็นอาหารว่าง แล้วก็อาหารสำเร็จรูปก็จะกอง ก็จะเทไว้ให้พอทั้งวันนะครับ เทไว้ให้พอทั้งวันเลยก็ เพราะตอนเช้า ก็ 6 โมง 6 โมงครึ่งนะครับ ก็มาให้อาหาร แล้วก็เตรียมตัวครับ เตรียมตัวไปทำงานครับ ก็ทำงานประจำนะครับมีงานประจำทำก็จะเตรียมตัวไปทำงานนะครับผม ประมาณ7 โมงนี่ภารกิจที่คอกหมูนี่ก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ภารกิจที่คอกหมูก็จะเสร็จสิ้นเพราะ ต้องเข้างานตอน8 โมงนะครับผมก็ต้องไปเตรียมตัวต้องพาลูกไปโรงเรียนแล้วก็ เตรียมตัวเข้างานนะครับผม หมูขุนก็จะกินอย่างนี้แหละครับ ก็กินทั้งวันนะครับ ก็เขาก็จะเดินกินอาหาร ในถังบ้างแล้วกิน ต้นหญ้าต้นกล้วยหรือใบกล้วยที่เราโยนไปไว้บ้างนะครับผม ผมสอนให้เขากินตั้งแต่เล็กนะครับ เขาก็จะกินนะครับผม ผมสอนให้เขากินตั้งแต่ตอนที่ รับมาขุน ก็เหมือนคนนี่แหละครับ ก็คือแบบกินอาหารแล้วก็อยากจะกินหาอะไรล้างปากก็เหมือนกันนี่แหละครับผมบางทีก็อยากจะขบเคี้ยวอะไรก็ เราก็โยนไว้ให้เขาครับ ตอนเย็นก็มาทำความสะอาด สำหรับการเลี้ยงหมูก็ดีนะครับผม ใช้เวลาไม่มากนะครับผม แล้วก็ไม่ได้ใช้เวลาทั้งวันนะครับผม ส่วนมากก็จะอยู่ ในช่วงเช้า6 โมงครึ่งถึง7 โมง แล้วก็ ตอนเย็นก็จะประมาณ5 โมงนะ5 โมง5 โมงครึ่งมาให้อาหารอีกทีหนึ่ง ผมให้อาหารแค่2 เวลา2 ครั้งนะครับ ต่อวันก็คือให้ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น ก็ช่วงเช้าก็ต้องให้เยอะหน่อยนะครับ ช่วงเย็นก็ลดปริมาณมา เพราะช่วงเย็นเขากินแป๊บเดียวแล้วเขาก็นอนครับ ให้น้อยลง แต่ช่วงเช้าต้องให้ทั้งวันนะครับ เพราะตอนกลางวันไม่ได้ เข้ามาให้อาหารเพิ่ม ก็ดูนะครับต้องดูว่า วัน หนึ่งวัน ในช่วงเช้าถึงช่วงกลางวันเขากินเยอะขนาดไหนเราก็ค่อยๆปรับดูครับ ดูว่าตอนเย็นอาหารในรางหมดไหม ถ้าหมดเราก็ต้องให้เพิ่มนะครับให้เขาเหลือแบบ ในรางถึงประมาณ5 โมงอ่ะในรางต้องเหลือประมาณ นิดนิดหน่อยๆให้ติดรางครับ แปลว่าเขากินอาหารเพียงพอ แต่ถ้ารางหมดเลยอาหารแห้งไม่อาหารหมดรางเลยเงี้ยครับ แปลว่าเขากินอาหารทั้งวันจนอาหารหมดอาหารไม่เพียงพอนะผมก็จะมีปัญหานะครับในการที่ เขาได้รับสารอาหารหรือได้รับอาหารไม่เพียงพอก็จะทำให้ไม่โตนะครับผม หมูขุนเลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่ายแล้วก็ อาจจะ เปลืองค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารสำเร็จรูปบ้างนะครับผมแต่ ถ้า เรา ได้ขาย มันก็ราคามันก็สูงกว่าที่เราเลี้ยงหมูป่าหรือหมูดำนะครับผม แล้วก็ขายง่ายกว่านะครับ ก็เลือกเอานะครับสำหรับท่านที่สนใจเลี้ยงหมูเป็นอาชีพเสริม อันนี้ก็หมูดำนะครับ เอามาไว้เป็นแม่พันธุ์ก็อายุ ตอนนี้น่าจะได้ประมาณ 45 วันนะครับผม45 วัน ก็ให้กินอาหารสำเร็จรูปนะผสมข้าวสุกเศษอาหารที่ไม่มีรสจัดนะครับผมอันนี้ก็จะเลี้ยง แตกต่างจากหมูขุนนะครับเพราะจะเน้นในเรื่องอาหารลดต้นทุนนะครับเป็นอาหารต้นทุนต่ำก็คือ ใช้เศษอาหารที่มีรสชาติที่ไม่มีรสเผ็ดนะครับ ที่เรากินเหลือในบ้านก็เอามาเทแล้วก็เป็นเศษข้าวบ้างนะครับ ผสมรำ แล้วก็ตอนนี้ยังให้กินอาหารสำเร็จรูปอยู่นะครับประมาณ แต่ให้ไม่เยอะนะครับผมส่วนมากก็จะเป็นเศษอาหาร แล้วก็กำลังสอนให้กินหญ้าเนเปียครับเพราะหญ้าหวานอิสราเอล เพราะเขา ยังไม่เคยกินนะครับ ชุดนี้ก็เป็น เหมยซานผสมดูล็อกนะครับผมเป็นแม่เหมยซานร้อยนะครับแม่เหมยซานเลือดร้อยแล้วก็พ่อเป็นพ่อพันธุ์ดูล็อก US เลือดร้อยนะครับ ตัวนี้ก็สองตัวนี้ก็เป็นตัวเมียนะครับตัวเมียทั้งคู่ก็จะเอามาเป็นแม่พันธุ์นะครับเพื่อ เอามาขยายพันธุ์นะครับผมส่วนพ่อพันธุ์ยังไม่รู้นะครับว่าจะใช้การผสมพันธุ์ ผสมเทียมหรือว่าจะไปหาพ่อพันธุ์มา เลี้ยงเพื่อเอามาเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ต้องรอดูอีกทีนึงนะ ก็กินอิ่มแล้วกินอิ่มแล้วก็นอนครับคอกก็เป็นการเลี้ยงแบบหมูหลุมนะครับผมก็คือพื้นเป็นพื้นปูนนะครับแต่เอาแกบมาใส่ เพื่อที่ในอนาคตก็จะได้ เอา แกบที่ผสมขี้หมูเอามาใช้ประโยชน์ครับอาจจะเอาไปใส่ในไร่หรือว่าอาจจะเอาไว้ขายกรอกถุง กรอกใส่ถุงปุ๋ยขายนะครับผม อันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับผมก็ เลี้ยงหมูก็เป็นอาชีพเสริมนะครับเป็นอาชีพเสริมมีงานประจำทำก็ทำไปก่อนนะครับผมช่วงนี้ ค่าใช้จ่าย ต่างๆแพงนะครับผมก็มีงานประจำทำก็ทำไปแล้วก็เลี้ยงหมูเป็นอาชีพเสริมไปนะครับผม ชากังราวฟาร์มหมูป่าตั้งอยู่ที่บ้านมอเจริญนะครับ ขออภัยนะครับอันนั้นเป็นชื่อเก่านะครับผม ชากังราวบุรีฟาร์มนะครับผมก็คือ ตั้งอยู่ที่ บ้านมอเจริญนะครับตำบลหินดาดอำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม ก็เป็นคอกหมูคอกเล็กๆนะครับผมก็ฝากกดถูกใจกดติดตามช่องมหัศจรรย์พันธุ์หมูดำด้วยนะครับผมก็ จะมาอัปเดตมา พูดคุยกันนะครับในช่อง YouTube นะครับมหัศจรรย์พันธุ์หมูดำหรือในเพจ Facebook นะครับก็ ชื่อเดียวกันนะครับมหัศจรรย์พันธุ์หมูดำสำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับผมก็ ขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็ มาอัปเดตในใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับสวัสดีครับ